ผัดเปรี้ยวหวานนะครับนะครับสับปะรดครึ่งหัวกวา สองลูก พริกหวานนะครับ มีมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ตาลปี๊บนะครับมะขามเปียกนะครับก็จะมะขามเปียกปลานะ ซอสปรุงรสซอสหอยนางรมนะครับปรุงรสด้วย ซอสพริกภูเขาทองเขือเทศเล็กน้อยนะครับเปล่าเล็กน้อยนะครับ เราจะเอากระเทียมนะครับที่เราเตรียมไว้ หลังจากนั้นเราจะเอา เราใส่ น้ำนิดนึงครับ พริกครับ หอมหัวใหญ่ครับ น้ำตาลปี๊บครับ ใส่ผักที่เหลือครับ มะเขือเทศ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมครับ ซอสพริกมะเขือเทศ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ